สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้นะคะมีน้องถามมาบอกว่าทำไมป้าไม่ทำวิดีโอ tag ที่มันเป็นแบบ What's in my iPhone คืออะไรมีอะไรอยู่ในโทรศัพท์บ้างนะคะคือแอปเอิบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเก็บอะไรไว้ในนี้บ้างพิมก็เลยเออก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะเพราะว่าชีวิตส่วนตัวไม่ค่อยจะเขาเรียกว่าไงมันไม่ค่อยจะ private แล้วพิมไม่ค่อยใส่อะไรที่แบบเป็นส่วนตัวมากมายนะพิมไว้ในนี้นะคะเพราะนั้นถ้าอยากดูก็ดูได้นะคะเอาละค่ะมาดูกันเลยว่าในโทรศัพท์ป้ามีอะไรกันบ้าง
เอาละค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะก็อันนี้โทรศัพท์ของพิมเนี่ยนะคะเป็น ไอโฟน สี่ ธรรมดาธรรมดานะคะซื้อตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะคะธันวาคมปี สองพันสิบ ก็เรียกว่าสองปีครึ่งแล้วนะคะโทรศัพท์พิมพ์เครื่องนี้ก็ยังใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่เร็วแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีอืดบ้างแฮงบ้างอะไรบ้างนะคะก็สำหรับตัวเคสเนี่ยนะคะก็เป็นเคสนิ่มๆธรรมดานะคะของ iSkin นะคะซื้อที่ร้าน iStudio นะคะซึ่งจะซื้อ ห้าหกร้อย บาทอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ตัวโทรศัพท์ก็ขอเพียงจะบ้านๆมากๆเปิดขึ้นมาก็จะมีแน่นอนเหมือนกับที่ชาวบ้านก็มีกันนะคะก็คือจะมีรูป Welcome ด้านหน้าตรงนี้อันนี้เนี่ยใครเปิดมาเห็นก็อ้วกแตกนะคะเพราะอันนี้มันคือถังไขมันนะคะที่ดูดออกมาจากขาพิมตอนที่พิมไปทำ Vaser มานั่นเองนะคะหลายคนชอบถามถังอะไรอะอะไรสีส้มๆเอาชาชานมมาไว้ทำไมบอกไม่ใช่ชานมจะเธอมันฉันเองเป็นการเตือนใจนะคะว่าอะไรที่กินอะไรแรงๆเข้าไปจะได้เห็นนะพอเปิดเข้ามานะคะแอปส่วนมากที่อยู่ในเครื่องพิมเนี่ยจะเป็นแอปประเภทที่แบบว่ามีอยู่แล้วในตอนที่เขาให้มาเพราะเครื่องพิมเนี่ยเป็นบ้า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 นมากๆเลยเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ jailbreak นะคะก็แน่นอนมีปฏิทินมีรูปนะคะมี กล้องมี I Lose Weight I Lose Weight นี่จะเป็นแอปสำหรับแบบว่า track น้ำหนักนะคะว่าวันนี้หนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะพิมก็จะชั่งน้ำหนักตอนเช้าทุกวันติดไหมเนี่ย ไม่ยอมอีกนะคะโอเคเปิดบอกแล้วเครื่องมันเริ่มเก่านะคะก็จะเนี่ยค่ะก็จะใส่ไปนะคะว่าแต่ละวันน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะคะก็สามารถจะเก็บเป็นสถิติเอาไว้ได้ไว้ดูเองแหละไม่มีอะไรนะคะมี setting นะคะมี Tango มี Line Messenger ก็คือว่าพิมพ์จะเก็บไอ้พวกแบบสื่อสาร communication ทั้งหลายนะคะเพราะว่าอย่าง Tango ก็จะเป็นโปรแกรมที่คล้ายๆ Line แต่ Tango เนี่ยสามารถทำวิดีโอคอลได้ด้วยนะคะพอดีว่าคุณแม่พิมพ์อยู่ต่างประเทศเพราะนั้นเราก็จะพยายามใช้ Tango Skype หรือว่า Facebook Chat อะไรพวกนี้นะคะเข้ามาช่วยทำให้เราเจอกันได้มากขึ้นนะคะมี Line แล้วก็มี Messenger เป็น Facebook Messenger นะคะส่วนอันนี้ Safari นะปกติซิมใช้ Safari ในการเปิดเช็ค stat ของ Facebook YouTube อะไรพวกนี้นะคะเพราะว่าบางทีระหว่างวันเนี่ยออกไปข้างนอกเราก็มีเวลาว่างก็จะตอบคอมเมนต์เล่นกันแล้วก็มีใน Music นี่นะคะพิมก็จะมี playlist ของตัวเองนะคะโดยที่ playlist เนี่ยก็จะมีพวก playlist เพลงที่ซื้อมาเวลาไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็มีของน้องแมวอย่าลบค่ะ <laughs> เพราะว่าพิมใช้ iTunes ร่วมกับคุณสามีนะคะบางทีคุณสามีก็จะลบ playlist พิมก็จะต้องเขียนให้ชัดเจนว่าของใครนะคะอย่าลบแล้วก็จะมีจ็อกพิมจ็อกเป็นอะไรเป็น playlist ที่พิมรวมเพลงประเภทที่พิมชอบเวลาที่ลงไป ออกกำลังกายนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรอะเป็นตัวดึงดูดดึงดูดความสนใจในการจะได้ไม่ต้องเอาใจไปคิดว่ากำลังเดินหรือกำลังวิ่งอยู่นะคะ ก็มีแน่นอนมีโน้ตมี Instagram นะคะสำหรับตอนนี้พิมพ์สร้างเป็นกลุ่มเอาไว้นะคะ ชื่อเกี่ยวกับถ่ายรูปอะไรทั้งหลาย แต่ส่วนมากบอกเลยว่าไม่ได้ใช้นะคะ จะมีแอปแบบว่าถ่ายรูปทำเป็นลายเส้นนู่นนี่นั่นแต่งนู่นนี่เลยนะคะ แต่ปกติแล้วเปิดมาเนี่ยนะพิมจะใช้อยู่โปรแกรมเดียวคือเนี่ยค่ะ อันนี้ค่ะ Fuzel นะคะ ให้ดูใกล้ๆ มันจะโฟกัสไหมเนี่ย Fuzel นะคะ F U Z E L จะเป็นอันเดียวที่พิมใช้พิมยังคิดแล้วว่าเดี๋ยวจะลบอันอื่นทิ้งให้หมดแล้ว แต่บางทีที่โหลดโหลดทิ้งไว้อะเพราะว่าเวลาไปไหนใช่ไหมคนก็บอกว่าป้าไม่มีแอปนี้อะไม่มีแอปนี้ อายอะไม่มีกับเขาอะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าปกติพิมก็ไม่ค่อยจะใช้แอปอะไรที่แบบมันแฟนซีวิลิศมาหรานะคะ คือใช้อะไรที่มัน simple simple นะคะ ก็เลยใช้อันไหนก็ใช้อันนั้นอยู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็ข้างล่างที่มันเป็นบาร์เนี่ยพิมก็จะยังเน้นพวกแบบสื่อสารอยู่นะคะโทรศัพท์ message นะคะ อีเมล เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แล้วก็มี WhatsApp เพราะว่าพิมพ์ใช้ WhatsApp มากกว่าใช้ ไลน์ หลายๆคนก็ขยับไปใช้ ไลน์ กันหมดแล้ว แต่พิมรู้สึกว่า ไลน์ มันโหลดค่อนข้างช้า พิมก็เลยชอบที่จะใช้ WhatsApp มากกว่านะคะ แล้วก็จะมีพวก standard นะคะ Passbook เอ่อ App Store Facebook อันนี้ Facebook YouTube นี่คือโหลดมาแต่ก็ไม่เคยเปิด แทบจะไม่เคยเปิดเลยค่ะ แล้วก็เพจนะคะ เนื่องจากว่าพิมมีแฟนเพจของตัวเอง เพราะนั้นพิมสามารถที่จะโหลดเพจแล้วก็เปิดดูของตัวเองได้ตลอดเวลา ส่วน Social Cam นี่ขอบอกตามตรง <laughs> แทบจะไม่เคยเปิดเลยนะคะ แทบจะไม่เคยเปิดเลย อืมก็คุณดู notification แล้วกัน สามร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ เพราะว่าพิมใช้ไม่ค่อยเป็น พิมเป็นคนที่ใช้แอปอะไรไม่ค่อยเป็นกับใครเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมี utility ตรงนี้นะคะ ก็คือจะเอาไอ้พวกโปรแกรมทั้งหลายที่เขาแบบว่าให้มาพร้อมกับเครื่องค่ะ เอามาใส่เก็บเอาไว้ในนี้รวมกันนะคะ เพราะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกา เข็มทิศ วิดีโอ memo เกม stock map iTunes Contact อะไรพวกนี้นะคะ มีเฉพาะ Yahoo อันเดียวนี้นะคะ ที่พิมพ์โหลดมานะคะ Weather กับ Calculator นี่ก็คือมากับเครื่องเหมือนกัน มาถึง Gadget บ้าง Gadget เนี่ยนะคะ อันที่พิมพ์ทั้งสี่อันนี้เป็นสี่อันที่โหลดมาหมดเลยค่ะ แต่อันที่พิมพ์ใช้เป็นประจำอยู่อันเดียวคือจะเป็น Dictionary พอพูดอย่างนี้พิมก็รู้สึกว่าเออเนอะแล้วทำไมไม่ลบอันอื่นทิ้งไป <laughs> สงสัยเดี๋ยวหลังจากทำวิดีโอนี้เสร็จจะไปลบอันอื่นทิ้งไปนะคะ เพราะ Amazing Thailand นี่ก็ไม่ค่อยจะแทบจะไม่เคยได้เปิด Appbox นี่ก็ไม่เคยเปิดเลยนะคะอ่ามาถึง Arcade มันก็ต้องมีบ้างนะบางทีเราไปนั่งรออะไรใครนานๆแล้วก็อยากจะเล่นเกมบ้างนะคะ เกมที่ผมชอบเล่นก็จะเป็นแนวประเภทที่ไม่กดดันเรื่องเวลานะคะ ไม่กดดันเรื่องเวลาก็จะมีอยู่สองเกม คือเจ้า Candimal Triple อันนี้นะคะ กับ Diamond Gem พิมก็จะชอบเล่นอยู่สองเกม ส่วนเจ้า Cross Clear กับไอ้ Mandola เนี่ย มันก็กำหนดเวลาเหมือนกัน เพราะนั้นเดี๋ยวว่าจะลบทิ้งและเกมประเภทกดดันอารมณ์นี่ไม่ค่อยชอบนะคะ ก็คือจะมีแค่สองเกมเนี่ย Candimal กับ Diamond Gem นะคะแล้วก็มีแอปนี้ที่ตอนนี้เพิ่งโหลดมานะคะ พอดีว่าเห็นว่าเออมันแปลกดีนะคะ แล้วก็อยากจะเอามาลองดูก็เลยเอาลองมาทำกับรูปคนที่บ้านนะคะ ก็คือมันสามารถจะแบบเนี่ยค่ะ เอารูปสี่รูปนะคะห้ารูปนะคะ เลือกขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามา crop บนตรงหน้าใช่ไหมคะ เราก็ให้ลอง play ดูมันก็จะค่อยๆปรับ เขาเหมือนกับค่อยๆ fade หน้าคนนึงเข้าสู่หน้าอีกคนนึงอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยเอารูปพี่ๆน้องๆพิมพ์เองเนี่ยนะคะมาทำต่อเนื่องกันเอ่อแล้วก็มีคุณแม่ด้วยอะไรประมาณนี้ มันก็เป็นแอปที่โอเค แต่มันทำได้แค่สี่รูปเองค่ะ เออห้ารูปเอง เพราะนั้นถ้าเกิดครอบครัวเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยมันก็จะใช้ไม่ค่อยได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยพิมพ์ชอบใช้ control ที่มันเป็นปุ่มบนหน้าจอ เพราะว่าไอ้ปุ่ม home ของพิมพ์อันนี้เนี่ยมันเจ๊งๆไปแล้วนะคะ มันค่อนข้างจะเจ๊ง แล้วก็มาถึงหน้าสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเอ่อแอปที่มากับเครื่องเช่นกันนะคะ คือ Newsstand Video แล้วก็ Reminder นะคะ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว เครื่องพิมพ์ไม่มีอะไรที่แบบพิเศษเลยนะคะอ๋อแล้วก็มีรูปที่เป็น background ข้างหลังนี้นะคะ ก็คือเป็นโลโก้ของ Lexus นะคะ พอดีว่าเพิ่งซื้อรถใหม่แล้วซื้อเป็นรถ Lexus ก็เลยไปโหลด ไปหารูป search รูปในอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็เอามาเก็บไว้บนเครื่องก็มาทำเป็น wallpaper ตรงนี้นะคะ ก็เห็นว่ามันน่ารักดีเป็นตัว L แล้วก็เป็นแบบออกเหมือนเป็นไฟไฟหรือเป็น Swarovski สีชมพูประกายอะไรแบบนี้นะคะ ก็ก็ชอบก็เลยเอามาใส่ไว้ จะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าเตือนใจนะคะ เพราะว่าพิมพ์ตั้งชื่อรถพิมพ์ว่าคริสตีนนะคะก็เลยมีชื่อคริสตีนอะไรแบบนี้นะคะ เก็บเอาไว้ให้ดูเห็นตรงนี้ส่วน search นี่ก็ปกติ ไม่มีอะไรเลยอย่างที่บอกว่าพิมพ์ไม่ได้ เอ่อไม่ได้ jailbreak ไว้นะคะ เครื่องก็เลยจะ simple ธรรมดามากเลยเอาละค่ะก็วิดีโอนี้จบลงเท่านี้นะคะ ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ถ้าเกิดว่าคุณมีแอปอะไรที่คุณอยากจะแนะนำให้พิมพ์โหลดมาใช้นะคะ แล้วคิดว่าเอ้ยมัน work จริงป้าโหลดมาแล้วไม่เสียใจแน่นอนนะคะ บอกพิมพ์ได้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะลองโหลดมาใช้ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ